ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเติมกาว crypto ช่องที่พร้อมจะเติมกาวให้คุณรู้สึกดีในโลกคริปโตอยู่ตลอดเวลาคำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำเสนอแนะให้ลงทุนทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวชิบะคอยนะครับชิบะวะชิปนะตัวชิบะคอยนะครับก็ มีการเด้งขึ้นมาเพราะข่าวที่มีได้การ list บนโรบินฮูดนะ ก็ตอนนี้ยังถ้ามองภาพรวมใหญ่ๆยังไม่มีอะไรนะครับยัง ไปชนกรอบและตอนนี้ยังเบรกไปไม่ได้นะถ้าเบรกไปไม่ได้อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะลงมาล่างกรอบตรงราคาประมาณ0 4ตัวแล้วก็2224ถ้าเบรกไปได้ให้เป้าใกล้ๆไว้ก่อนนะตรงราคา2ราคานี้นะ หรือถ้ากาวเนี่ยก็จะราคาประมาณ0 4ตัวแล้วก็4648มองว่าแบบง่ายๆประมาณนี้นะรอเบรกกรอบแล้วเราค่อยเล่นนะก็ได้นะครับสำหรับตัวชิบะหรือจะเล่น home swing ในกรอบนี้ก็ได้อยู่ พอได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวชิบะ ตัวต่อไปเป็นตัว IOST ครับ IOST นะถ้ามองว่าตรงนี้เป็น A ใช่ไหม ตรงนี้มันเริ่มจะน่าเป็นห่วงนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่สามารถเบรกราคา 0.0384 หรือประมาณ กี่บาทอะ1บาทไถไปได้นะ ก็คือ มันแบบ ไซด์เวย์ชนอยู่ถ้ามันเบรกไปไม่ได้อย่างนี้นะมีโอกาสที่จะไหลลงไปได้เลยนะครับ 0.025 0.0308 0.02 ตรงนี้เป็นแนวรับสุดท้ายนะ ถ้ายังมองในรูปแบบนี้อยู่นะอาจจะเป็นการที่ขึ้น B ไปแล้วสักรอบหนึ่งแล้วก็ลง C ไหลยาวลงไปเลยนะ ก็ภาวนาให้มันเบรกขึ้นไปได้แล้วกันนะก็ถ้าสมมติมันไม่สามารถเบรกราคาประมาณ1บาทไทยไปได้นะ อาจจะได้เจอกันแถวๆ 0.8 ถึง 0.7 เลย ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับตัว IOST ก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงให้ดีๆนะ ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับมองไว้ประมาณนี้นะสำหรับตัว IOST ตัวต่อไปเป็นตัว SRM ครับตัวอะไรไม่แน่ใจนะ เซรั่มใช่ไหม ก็อาจจะมองได้ว่าตรงนี้ จบ A ตรงนี้นะ อาจจะจบแล้วนะเพราะว่าเฮ้ย มันดูขึ้นไปแบบ สวยกว่าตัวอื่นนะขึ้นไปไกลพอสมควรนะตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังไงก็ยังไม่ confirm นะเพราะยัง ไม่สามารถ break high เก่าไปได้นะครับก็ตอนเนี้ย ต้องสู้กับแนวต้านแรกก่อนคือประมาณ 2.6 เหรียญตรงนี้นะถ้ามันเบรกไปไม่ได้เนี่ยก็จะลงต่อได้เลยนะก็ต้องรอดูกันนะครับสำหรับตัว SRM มองว่าประมาณนี้นะ ถ้ามองว่าตรงนี้จบ 5 ใช่ไหมแล้วเป็น A มันก็คงจะเป็นการ ขึ้นไปเป็นแบบประมาณน่าจะ A B C ครับนะมองว่าประมาณนี้นะถ้ามันขึ้นไปขึ้นได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวกลางดูกัน นี่นะก็ ถ้ามองตามที่ผม คิดว่านะอาจจะ ถ้ามองว่าจบ 5 แล้วอาจจะขึ้นไปได้ถึงประมาณ 3.1 เหรียญตรงนี้ได้นะครับ แล้วค่อยลง C อีกรอบหนึ่งอ่ะก็มองไว้ประมาณนะสำหรับตัว SRM ตัวต่อไปเป็นตัว ADA ครับ ถ้าเรามองว่าตอนแรกมองว่าเฮ้ยยังไม่จบ 5 ใช่ไหมถ้ามองว่าจบ 5 แล้วนะ อาจจะมองได้แบบนี้นะครับ ก็ดูกันนะว่าอาจจะ ทำ A B C นะเพื่อจบ 2 นะครับ ก่อนที่จะ 2 ใหญ่นะ ก่อนที่จะขึ้น 3 ไปแบบอลังการงานสร้างนะ เรามาดูระยะแถวๆนี้กันก่อนแล้วกัน อ่ะก็มองได้ว่าอาจจะยังไม่จบขา C นะ เพราะนับแล้วยังไม่ครบนะรู้สึกหรือครบแล้ว น่าจะยังไม่ครบนะครับ อาจจะลงได้อีกรอบหนึ่ง ก็ต้องดูนะว่าจะลงได้ถึงไหน ก็มองว่าถ้ามันไม่เบรกราคา 1 เหรียญตรงนี้ไปนะ หรือประมาณกี่บาทไทย ประมาณ 34 บาทไทยนะ ยังจะลงต่อได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อาจจะลงไม่ได้ถึงประมาณ 0.8 ถึง 0.77 นะ เป็นแนวรับที่ลึกๆนะตรงนี้ ระหว่างทางเนี่ยรอดูนะ อาจจะจบได้นะครับ ก็ต้องรอดูอาการมันต่อไปนะ ตอนนี้ RSI 4 ชั่วโมงก็ยังไม่มี bullish divergence อะไรนะ อาจจะมีระยะไกลตรงนี้นิดหน่อย แต่ไม่เยอะพอนะครับ ก็คือมองว่ายังมีโอกาสลงได้อีกสักรอบนึงนะ ต้องมารอดูว่า ทำยังไงต่อไปนะ ถ้าสมมติไม่เบรก 34 บาทใช่ไหม ก็อาจจะเจอก็ได้ตรง 28 บาทถึง 26 บาทไทยนะ หรืออาจจะเป็น 30 บาทเนี่ยอาจจะจบได้ ต้องดูอาการนะ แต่มองว่า โซน 28 กับ 26 เนี่ยเป็นหลักครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัว ADA ตัวต่อไปเป็นตัว JFIN นะ ตัวนี้ก็ มาดูแนวรับให้แบบนั้นเลยนะ มาดูเพราะว่าเฮ้ยมันไปมันกับเต่าบินใช่ปะ แล้วก็ขึ้นมานะ มองว่ายังไม่จบนะ เพราะดูนะ ขึ้นไปปุ๊บไปโดนตบกลับลงมานะครับ มองได้ว่าถ้ามัน ยังไม่สามารถยืนได้นะ ยืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ อาจจะเจอกันแนวรับที่สำคัญก็คือตรง 38 บาทครับ 30 บาทตรงนี้นะ ก่อนถ้าสมมติมีการกลับตัวนะครับ อาจจะขึ้นไปได้ตรงบริเวณ 62 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ 63 บาทดิใช่ไหมเฮ้ยแต่ 62 บาท ใช่ละ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็คือต้องเบรก EMA 200 กับ 50 ให้ได้ก่อน มองว่า 30 บาทตรงนี้นะ เป็นแนวรับที่สำคัญมากๆครับ เพราะเป็นเส้น EMA 100 มารับพอสมควรก็คือ ไม่ควรจะหลุดราคาประมาณ 30 บาทนี้ไปนะ มีตัวอะไรไหมอ่ะตัวต่อไปเป็นตัว RUNE ครับเฮ้ยอ๋อใช่ไหม อะไรเนี่ย โอเค ตัว RUNE นะครับ ก็มองได้ว่า เอ้ย มันน่าจะลง 2 แล้วก็ลง 4 ตรงนี้น่าจะเป็นทำเป็นขา A นะ มองว่ายังลงได้อีกสักรอบนะ ตรงราคามัน 7 เหรียญ จบได้ไหม ก็ถ้ามันไม่ break high ถ้ามันไม่เบรกราคานี้มานะ อาจจะแล้วขึ้นไปเลยเนี่ย อาจจะมองว่าจบได้แล้วนะตรงนี้ อาจจะนับผิดตรงไหนสักจุดหนึ่งนะ แต่ถ้ามัน ไม่ขึ้นแล้วเบรกลงมา ก็มองไว้แนวรับใกล้ๆก่อนตรงประมาณ 7 เหรียญตรงนี้นะ แล้วก็ลึกๆเลยตรงประมาณ 6 เหรียญนะสำหรับตรงนี้นะ ก่อนที่จะทำ โซนขา B ขึ้นไปอาจจะขึ้นไปได้ถึง 9 เหรียญนะครับ นี่คือกรณีที่มันทำ B นะ อาจจะเป็นเนี่ย A B แล้วก็ลง C รอบ R มองประมาณนี้นะสำหรับตัว RUNE นะครับ ก็ ยังมองว่าเฮ้ยก็น่าเล่นอยู่พอสมควรนะ อ่ะตัวต่อไปแล้วเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัว ZIL ตัวนี้ยัง อยู่ในแผนแบบไม่หลุดแผนเลยนะ ก็มองได้ว่าตัวนี้ก็ลงมาใกล้แนวรับสำคัญมากเลยนะ ตรงราคาประมาณ 0.1 ตรงนี้นะ ดู time frame เล็กเนี่ยมีโอกาสที่มันจะลงมาอีกสักรอบนึงนะ แล้วก็ ให้ตรง 0.1 ถึง 0.098 ถ้าไม่หลุดนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเด้งไปได้ถึง 0.18 ตรงนี้นะ ราคาไทยก็ประมาณถ้า ลงมาในไม่หลุดประมาณ 3.5 บาทถึง 3.2 บาทตรงนี้นะ มองได้ว่าจะ rebound กลับขึ้นไปได้ถึงประมาณ 6 บาท มองไว้ประมาณนี้นะสำหรับตัว อะไรนะ ตัว ZIL ใช่ ขึ้น B แล้วลง C อีกรอบหนึ่ง อ่ะประมาณนี้นะสำหรับตัว ZIL ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ